สวัสดีค่ะ โรงเรียนบ้านโรงหม้อมิตรภาพที่ 75 ขอนำเสนอ เด็กไทยวิถีใหม่ อ่านออกเขียนได้ทุกคน โรงเรียนบ้านโรงหม้อมิตรภาพที่ 75 เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก ตั้งอยู่ในหมู่ที่ 4 ตำบลบ้านหม้อ อำเภอพิชัย จังหวัดอุตรดิตถ์ มีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น 43 คน โดยมีนายเจริญแสนย่าง เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนบ้านโรงหม้อมิตรภาพที่ 75 ได้ให้ความสำคัญและตระหนักในด้านการอ่านและการเขียนของนักเรียน จึงได้ทำการคัดกรองการอ่านและการเขียนสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 โดยใช้เครื่องมือการคัดกรองความสามารถในด้านการอ่านและการเขียน จากสำนักวิชาการและมาตรฐานการศึกษา และนำผลการประเมิน มาวางแผนการพัฒนาปรับปรุงคุณภาพการอ่านออกเขียนได้ จากนำไปสู่การเขียนคล่องอ่านคล่อง อีกทั้งยังได้จัดทำโครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน กลุ่มสาระการเรียนรู้วิชาภาษาไทย โดยมีกิจกรรมต่างๆ ดังนี้ กิจกรรมอ่านได้เขียนได้ง่ายนิดเดียว โดยจะเรียนรู้คำศัพท์วันละหนึ่งคำ นักเรียนแกนนำจะนำเสนอคำศัพท์จากบทเรียนในช่วงชั้นที่ 1 และช่วงชั้นที่ 2 โดยจะนำเสนอทั้งคำศัพท์ คำอ่าน ความหมาย และตัวอย่างประโยค ในช่วงของกิจกรรมหน้าเสาธง ช่วงเช้าก่อนเข้าห้องเรียนทุกวัน ช่วงชั้นละหนึ่งคำ และนักเรียนทุกคนจะต้องบันทึกคำศัพท์ลงในสมุดบันทึกประจำตัว เพื่อฝึกอ่านออกเสียง ฝึกเขียน แต่งประโยคสั้นๆ ตามคำศัพท์ที่นักเรียนได้เรียนรู้ โดยมีคุณครูประจำชั้นทบทวนคำศัพท์ประจำวัน พร้อมกับตรวจสอบความถูกต้องของสมุดบันทึกนักเรียนในแต่ละวัน กิจกรรมเขียนคำพื้นฐานตามคำบอก คุณครูจะอ่านคำพื้นฐานให้กับนักเรียน เพื่อให้นักเรียนเขียนตามคำบอกลงในสมุดทุกเย็นก่อนเลิกเรียนวันละ 10 คำ ครูตรวจสมุดคำพื้นฐานพร้อมทั้งให้คะแนนและให้คำแนะนำสำหรับนักเรียนที่เขียนคำผิด และอธิบายความหมายคำเพิ่มเติม อีกทั้งให้นักเรียนแก้ไขคำผิดในสมุดเขียนตามคำบอก กิจกรรมวางทุกงานอ่านเขียนทุกคน โดยจะดำเนินกิจกรรมในช่วงเย็นก่อนเลิกเรียน คุณครูจะจัดทำใบงานแบบฝึกทักษะเพิ่มเติม เพื่อพัฒนานักเรียนแต่ละรายบุคคล และแบ่งนักเรียนออกเป็น 3 กลุ่ม คือกลุ่มเก่ง กลุ่มปานกลาง และกลุ่มอ่อน โดยมีวิธีการจัดการเรียนการสอนที่หลากหลาย กระตุ้นให้นักเรียนมีความใฝ่รู้ใฝ่เรียน เพื่อจะนำไปสู่การอ่านคล่องเขียนคล่องต่อไป จากการดำเนินโครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในวิชาภาษาไทย โดยจัดการเรียนการสอนที่ส่งเสริมและพัฒนานักเรียนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 และปีที่ 6 จำนวน 6 คน ในปีการศึกษา 2563 ผลการประเมินในด้านการอ่านออกเสียงอยู่ในระดับดีมากร้อยละ 100 และด้านการเขียนประโยคและเรื่องอยู่ในระดับดีมากร้อยละ 100 และผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐานหรือ โอเน็ต ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 คะแนนในรายวิชาภาษาไทย ปีการศึกษา 2563 มีคะแนนสูงขึ้นเมื่อเปรียบเทียบกับปีการศึกษา 2562 และในปัจจุบันปีการศึกษา 2564 ได้จัดการเรียนการสอนวิชาภาษาไทย ภายใต้สถานการณ์ภาวะโรคระบาดไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด-19 ด้วยวิธีการที่หลากหลาย ทั้งวิธีการออนไลน์ โดยเรียนผ่านระบบอินเทอร์เน็ต นักเรียนได้รับความรู้และสามารถสอบถามคุณครูได้ทันที วิธีการเรียน on hand หรือเรียนที่บ้าน โดยนักเรียนจะทำหนังสือและทำแบบฝึกหัด โดยมีคุณครูคอยดูแลและให้คำแนะนำตรวจสอบใบงานอยู่เสมอ วิธีการ on demand โดยเรียนผ่านแอปพลิเคชันสำหรับนักเรียนที่ไม่สามารถเรียนออนไลน์พร้อมกับคุณครูได้ โดยคุณครูจะส่งคลิปวิดีโอการเรียนให้กับนักเรียนและทำใบงานส่งครูอย่างต่อเนื่อง โดยครูจะตรวจสอบใบงานเป็นประจำ ด้วยสภาวะการในปัจจุบันภายใต้สถานการณ์โรคระบาดที่ต้องจัดการเรียนรู้หลายรูปแบบ โดยคำนึงถึงความสามารถในการเข้าถึงการเรียนรู้ สภาพบริบทและความพร้อมในการเรียนรู้ของนักเรียนนั้น ครูมีความเข้าใจและพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้นักเรียนได้รับความรู้อย่างเท่าเทียมกัน ซึ่งส่งผลให้นักเรียนได้เรียนรู้ และได้ฝึกทักษะการอ่านออกเสียง การอ่านจับใจความ การสรุปใจความสำคัญ การเขียน เป็นต้น ซึ่งจะนำไปสู่การอ่านคล่องเขียนคล่องในอนาคตต่อไป จัดทำโดย นางสาวพัชราวดี บุญมาสืบ ตำแหน่งครูวิทยฐานะชำนาญการ โรงเรียนบ้านโรงหม้อมิตรภาพที่ 75 สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุตรดิตถ์เขต 1